เธอจงตัดความเยื่อใยของตนเสีย เหมือนบุคคลถอนดอกโกมุทที่เกิดในสารทกาลด้วยมือ จงเจริญทางแห่งสันติทีเดียว เพราะพระนิพพานอันพระสุคตแสดงแล้ว เรื่องสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ บุตรของนายช่างทองคนหนึ่งในเมืองสาวัตถีมีรูปงามบวชในสำนักของพระสารีบุตร พระสารีบุตรคิดว่าคนหนุ่มมีราคามาก จึงบอกอสุภกรรมฐาน ให้เพื่อกำจัดราคะ แต่กรรมฐานนั้นไม่เป็นที่สบายแก่เธอ เหตุนั้นแม้ท่านจะพยายามทำกรรมฐานอยู่ในป่าถึงสามเดือนก็ไม่ได้คุณพิเศษอะไร แม้ใจแน่วแน่เป็นเอกคตาก็ไม่ได้ จึงกลับมาสู่สำนักของพระเถระอีก กราบเรียนให้ท่านทราบว่าทำกรรมฐานไม่ขึ้น พระเถระบอกอสุภกรรมฐานให้ดีขึ้นละเอียดขึ้นอีก แม้ในวาระที่สอง ภิกษุรูปนั้นก็ไม่อาจทำคุณวิเศษอะไรให้เกิดขึ้นได้ กลับมาบอกพระเถระอีก พระเถระบอกกรรมฐานอย่างเดิมให้อีก แต่เพิ่มเหตุ เพิ่มอุปมาให้ละเอียดยิ่งขึ้น เมื่อนำกรรมฐานนั้นไปทำอยู่ชั่วระยะหนึ่งภิกษุนั้นกลับมาบอกพระเถระอีกว่าไม่ได้ผล พระสารีบุตรเถระคิดว่าภิกษุผู้ทำความเพียรย่อมทราบนิวรณ์มีความพอใจ ในการเป็นต้นที่มีในตนว่ามีที่ไม่มีในตนว่าไม่มี ก็ภิกษุนี้เป็นผู้ทำความเพียรมิใช่เป็นผู้ไม่ทำ เป็นผู้ปฏิบัติมิใช่เป็นผู้ไม่ปฏิบัติ แต่เราไม่รู้อัธยาศัยของเธอภิกษุนั้นเป็นผู้อันพระพุทธเจ้าควรแนะนำ ชรอยพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะแนะนำเธอได้ ดังนี้แล้วในเวลาเย็นพาไปเฝ้าพระศาสดาทูลเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ ครั้งนั้นพระศาสดาทรงดำริว่า ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้บำเพ็ญบารมีอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว ย่อมมีอาสยานุสยญาณคือญาณเป็นเครื่องรู้อัธยาศัยของปวงสัตว์ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงพิจารณาดูอัตภาพที่ล่วงมาแล้วของเธอทรงเห็นว่าภิกษุนั้นเกิดในสกุล ช่างทองมาห้าร้อยชาติ ชอบหลอมทองให้เป็นดอกไม้มีดอกบัวและดอกกนิกาเป็นต้น ดังนั้นอสุภปฏิกูลกรรมฐานจึงไม่เหมาะแก่อัธยาศัยของเธอ ทรงเห็นกรรมฐานอื่นอันเหมาะแก่อัธยาศัยของเธอแล้ว ตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตร เธอให้ภิกษุนี้ลำบากมาเป็นเวลาถึงสี่เดือนด้วยบอกกรรมฐานไม่เหมาะแก่อัธยาศัยของเขา เธอไปก่อนเถิด เธอจักได้เห็นภิกษุนี้บรรลุพระอรหัตผลในไม่ช้า พระพุทธองค์ทรงเนรมิตดอกปทุมทองประมาณเท่าจักรด้วยพระฤทธิ์แล้ว ทรงทำให้เป็นเหมือนมีหยาดน้ำจากใบและก้าน แล้วได้ประทานให้ภิกษุนั้น พร้อมตรัสว่า เอาเถิดภิกษุ จงถือเอาดอกปทุมนี้ไปวางไว้ที่กองทรายท้ายวิหาร นั่งขัดสมาธิแล้วบริกรรมว่าโลหิตกะ โลหิตกะ หรือสีแดงสีแดง เมื่อเธอรับดอกปทุมจากพระหัตถ์ของพระศาสดาเท่านั้นใจก็เลื่อมใสและผ่องใส ได้ทำตามที่พระศาสดารับสั่ง นิวรณ์ทั้งหลายระงับไปในขณะนั้นเอง อุปจารฌานเกิดขึ้นยังปฐมฌานให้เกิดขึ้นในลำดับแห่งอุปจารฌานนั้น ถึงความเป็นผู้ชำนาญเกี่ยวกับฌานห้าอย่างคือชำนาญในการนึก ในการเข้า ในการออก ในการตั้งอยู่และการพิจารณา นั่งอยู่ที่เดียวนั่นเองบรรลุฌานทั้งหลายมีทุติยฌานเป็นต้น นั่งเล่นจตุตฌานที่ชำนาญแล้วอยู่ พระศาสดาทรงทราบว่าฌานทั้งหลายเกิดแก่ภิกษุนั้นแล้ว พิจารณาต่อไปว่าเธอจักอาจเพื่อยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นโดยลำพังตนเองหรือไม่หนอ ทรงทราบว่าเธอจักไม่อาจ แล้วทรงอธิษฐานว่า ขอดอกปทุมนั้นจงเหี่ยวแห้งไป ดอกปทุมนั้นเหี่ยวแห้งมีสีดำเหมือนดอกปทุมที่ถูกขยี้ด้วยมือ ภิกษุนั้นออกจากฌานแล้วแลดูดออกปทุมเห็นอนิจจลักษณะว่า ทำไมหนอดอกปทุมจึงเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เมื่ออนุปาทินนกสังขาร คือสังขารที่ไม่มีใจครอง ยังถูกความชราครอบงำอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงอุปาทินนกสังขาร คือสังขารที่มีใจครอง เมื่อท่านเห็นอนิจจลักษณะแล้ว ทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะก็เป็นอันเห็นด้วย ภพทั้งสามปรากฏแก่ท่านดุจไฟติดทั่วแล้ว และดุจซากศพอันบุคคลผูกไว้ที่คอ ขณะนั้นพวกเด็กลงสู่สระแห่งหนึ่งไม่ไกลจากที่ภิกษุนั้น นั่งอยู่นักเด็กเหล่านั้นเด็ดดอกโกมุททั้งหลายแล้วกองไว้บนบก ภิกษุนั้นแลดูดอกโกมุททั้งบนบกและในน้ำเห็นดอกโกมุทในน้ำสวยงามแต่ดอกโกมุทบนบกเหี่ยวแห้ง เธอเห็นอนิจจลักษณะและถึงความสลดใจว่า ชราย่อมกระทบอนุปาทินนกสังขารอย่างนี้ ทำไมเล่าจะไม่กระทบอุปาทินนกสังขารเล่า พระศาสดาทรงทราบว่าบัดนี้กรรมฐานปรากฏแก่ภิกษุนี้แล้ว ประทับนั่งในพระคันธกุฎีเปล่งพระรัศมีไป พระรัศมีนั้นกระทบหน้าภิกษุนั้น เธอพิจารณาอยู่ว่า อะไรหนอ พระศาสดาได้เป็นประหนึ่งว่าเสด็จมาประทับอยู่ตรงหน้า ท่านลุกขึ้นประคองอัญชลี ลำดับนั้นพระศาสดากำหนดอัธยาศัยของเธอแล้วตรัสพระคาถาแปลได้ความว่า เธอจงตัดความเยื่อใยของตนเสียเหมือนบุคคลถอนดอกโกมุทที่เกิดในสารทการด้วยมือ จงเจริญทางแห่งสันติทีเดียว เพราะพระนิพพานอันพระสุคตแสดงแล้ว เมื่อจบเทศนาภิกษุนั้นได้บรรลุอรหัตผล จากหนังสือทางแห่งความดีเล่มสี่ อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า อันหนึ่ง ความรักตนเป็นความรักที่เหนียวแน่นที่สุด พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ความรักใดเสมอความรักตนไม่มี ในทางธรรม ความรักตนจนกลายเป็นอัตวาทุปาทานนั้น เป็นอุปสรรคอันสำคัญในการปฏิบัติธรรม เพราะตัวตนนั่นเองจะมาเป็นเครื่องขวางกั้นมิให้มองเห็นตนตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงสอนให้ตัดความรักตนหรือตัดความรักของตนเสีย แล้วให้พอกพูนทางแห่งความสงบสันติคือพระนิพพาน ดังนี้แล